สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam นะฮะวันนี้ก็วันเสาร์นะครับ รถติดมากมายเลยนะฮะวันนี้ก็จะไปที่ทาวน์อินทาวน์นะครับไปโลตัสทาวน์อินทาวน์ต่อ ตอนนี้ถึงลาดพร้าวซอย 27 แล้วฮะรถติดมากมายเลยนะฮะแล้วก็แบบอากาศร้อนมาก เมื่อกี้แบบ เด็กขายพวงมาลัยบอกว่าอย่ามาเช็ดอย่ามาเช็ดก็โอ้โหวิ่งมาเช็ดรถจนได้นะฮะ รถเราก็น่าล้างอยู่นะเพราะว่ามันไม่ได้ออกไปไหนเลยฮะอยู่แต่ในห้องอย่างเดียวเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ได้ออกมาเจอโลกภายนอกก็โอ้โห รถติดมากมากมากเลยนะฮะแล้วก็แดดก็ร้อนด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้ก็จะไปทำอะไรที่ทาวน์อินทาวน์นะฮะ เดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะกันนะครับ อากาศร้อนนะฮะอยู่บ้าน นะฮะแล้วก็นอน พักผ่อนซะ <laughs> นะครับผมแล้วก็ อย่าลืมทานข้าวด้วยนะฮะเดี๋ยวกัดขับรถก่อนนะครับไฟเขียวแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ